สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 563 นะครับ มีพระสวยๆ 25 รายการมานำเสนอนะครับ 23 รายการแรกก็องค์ละ 200 บาท ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษ 2 รายการนะครับ 24 กับ 25 เดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับ ก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับนี่นะครับ แอดไลน์เบอร์โทรนะครับ ปึ้งเข้าไปนะครับไลน์ชื่อหมูนะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหาย ผมรับผิดชอบให้หมดนะครับ ID ไลน์นะครับ MOORAM 2 นะครับ เริ่มรายการที่ 1 ของ EP ที่ 563 แล้วนะครับ รายการที่ 1 ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงเก่าๆนะครับ มีกระเทาะด้านบนมุมนี้นะครับ พระเนื้อผงลงชาตินะครับ เนื้อหาสีสันเก่าดีนะครับ ดูให้ชอบแล้วก็ปิดไปนะครับส่วนผมมีหน้าที่ไลค์ให้ชัดแล้วก็ส่งให้ตรงปกนะครับ นี่นะครับรายการที่ 1 รายการที่ 2 ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงก็เหมือนเดิมนะครับ เก่าๆนะครับ มีลัก มีชาติแล้วก็มีทองนะครับ เป็นวัดอะไรที่ไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบนะครับ เป็นรายการที่ 2 นะครับ รายการที่ 3 ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นเนื้อผง ATJ เลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นเนื้อผงล้วนนะครับ เป็นรายการที่ 3 นะครับเป็นรายการที่ 3 รายการที่ 4 ก็เป็นพระนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ เป็นพิมพ์สมเด็จนะครับ ด้านหลังเหมือนจะมี มันก็มีตาอะไรทุกอย่างนะครับ เหมือนตา ฉัตรนะครับ แต่ว่า ไม่ทราบว่าออกที่ไหนอะไรยังไงนะครับ เป็นรายการที่ 4 นะครับ รายการที่ 5 ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ อันนี้มีความเก่านะครับ แต่พระอันนี้ผมดูว่าเขามีซ่อมนะครับ มีหักกลางแล้วก็ต่อกาวไว้นะครับ ผมว่าเนื้อเขาจัดดีนะครับ เนื้อ ค่อนข้างจะแตกหลายชิ้นนะ ผมมองแล้วนะครับนี่หนึ่งชิ้นล่างนี้นะครับนี่อีกชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วเขาต่อกาวไว้นะครับ แต่ผมเห็นว่าเป็นพระเนื้อดีนะครับ รายการที่ 5 นะครับ รายการที่ 6 เป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เป็นหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ ตะไบก้นนะครับเป็นรายการที่ 6 นะครับ รายการที่7ก็เป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับ แต่นี่เป็น เนื้อดินนะครับมีเลข999นะครับเป็นเนื้อดินล้วนเลยนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับ มีเขียนมีอักขระแต่ว่าอ่านไม่ค่อยออกนะครับแต่ว่ามีอุดผงที่ก้นนะครับ เป็นเนื้อดินอุดผงนะครับ ไม่ทราบออกปีอะไรหรือว่าที่ไหนนะครับเป็นรายการที่7นะครับ พระไม่ชำรุดนะครับแค่เป็นรอยด้านหน้านะแต่ไม่ได้แตกไม่ได้หักนะครับ ดูให้ช่วยๆทีนะครับเป็นรายการที่7นะครับ พระก็เป็นรอยนะครับเป็นรอยตรงคอนะครับ เป็นรอยตรงคอนะครับแต่ว่าไม่แตกนะครับไม่หักไม่อะไรนะครับจะเป็นรอยตรงนี้นะนี่ จะเป็นรอยลั่นของเนื้อดินนะครับนี่เป็นรายการที่7นะครับ รายการที่8เป็นหล่อโลหะนะครับ หล่อโลหะทองเหลืองนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ เนื้อหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นรายการที่8นะครับ รายการที่9เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นพระเนื้อโลหะเป็นพิมพ์บัวรอบนะครับ เนื้อโลหะนะครับ ก้นลายเซ็นนะครับหนังสือ2แถวนะครับอันนี้นะครับเป็นรายการที่9นะครับ รายการที่10เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับแต่เป็นพิมพ์เนื้อผงนะครับ พิมพ์ทรงเนื้อหาแบบนี้ก็ต้องตีเป็นวัดประสาทแต่เป็นปีอะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับ นี่นะครับเป็นรายการที่10นะครับ เนื้อผงวัดประสาท รายการที่11มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกนะครับเป็นเหรียญหล่อเก่านะครับ เหรียญรูปทรงแบบนี้ผมจำไม่ได้ว่าเป็นที่ไหนนะครับแต่เก่าดีนะครับ เลี่ยมพลาสติกพร้อมห้อยเลยนะครับ ผมไม่ทราบหลวงพ่อนะ รายการที่12ก็เป็นเหรียญหล่อนะครับแต่นี่เป็นพิมพ์พระเจ้า5พระองค์นะครับ ก็เลี่ยมพลาสติกมาเหมือนกันนะครับ ออกที่ไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบนะครับเขามีเขียนนะ เขียนว่า วัดขมังพิจิตรนะครับเขียนว่าหลวงพ่อเขียนว่าพิษขมังพิจิตรนะครับด้านหลังเขียนอย่างนั้นนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับพระเจ้า5พระองค์นะครับ รายการที่12รายการที่13เป็นชินราชนะครับ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะครับเลี่ยมครอบแก้วมาสวยๆนะครับ พลาสติกนะครับ เป็นชินราชนะครับ มีโค้ดที่ก้นนะครับ นี่นะครับเป็นรายการที่13นะครับ รายการที่14ก็เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับสภาพผ่านการใช้เป็นเนื้อว่านนะครับไม่ทราบว่าออกที่ไหนนะครับอันนี้ไม่ทราบนะครับ รายการที่14นะครับ รายการที่15เป็นพระปิดตาหล่อโลหะนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับนี่ตะไบก้นนะครับนี่ก็ไม่ทราบที่ว่าเป็นที่ไหนนะครับเป็นรายการที่15นะครับ รายการที่16เป็นผ้าปิดตาเนื้อผงลงบอลทองด้านหน้านะ ไม่ใช่ลงบอลทองนะครับเดี๋ยวผมดูให้อีกทีนะรายการที่16นะครับ เป็นหน้ากากนะครับหน้ากากทองเหลืองนะครับ หน้ากากทองเหลืองนะครับเป็นปิดตานะครับเนื้อชมพูหน้ากากเป็นทองเหลืองนะครับ หน้ากากตรงนี้นะครับเป็นทองเหลืองนะครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ เป็นเนื้อชมพูนะครับเป็นรายการที่16พร้อมเลี่ยมพลาสติกเลยนะครับ รายการที่17เป็นผ้าปิดตานะครับ สองหน้าไม่ทราบที่นะครับเนื้อดินนะครับ รายการที่17นะครับ รายการที่18เป็นพระพุทธนะครับ ลงทองนะครับ มีลักบางๆนะครับเป็นเนื้อโซนออกเนื้อดินนะครับแต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะ เป็นพระออกเนื้อดินค่อนข้างจะมีอายุเก่านะครับเก่านะไม่ทราบที่นะครับเป็นรายการที่18นะครับ รายการที่19เป็นเนื้อคล้ายๆผงยานะครับลงทอง มีจานข้างหลังนะครับ เป็นพระพุทธนะครับก็ต้องตีเป็นสายของนครปฐมนะครับแต่เป็นหลวงพ่ออะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับแต่เนื้อออกไปทางนั้นนะครับรายการที่19รายการที่20ก็เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะเป็นเหรียญหล่อฉีดนะครับเป็นเหรียญกลมนะครับ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับ ออกปีอะไรเดี๋ยวผมดูให้อีกทีนะ เป็นหลวงพ่อคล้ายกับหลวงปู่ทวดนะครับ ไม่เขียนพศนะครับเป็นเหรียญหล่อฉีดนะครับเป็นรายการที่20นะครับพร้อมเลี่ยมพลาสติกเลยนะครับนี่ รายการที่21เป็นพิมพ์คลองตะเคียนนะครับแต่เป็นเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับ มียันในตัวนะครับเขย่าไม่มีกิ่งนะครับเป็นหล่อตันนะครับเป็นรายการที่21นะครับ รายการที่ 22 เป็นเต่านะครับ เต่าหล่อโลหะทองเหลืองมียันนะครับ เลี่ยมพลาสติกพร้อมห้อยเลยนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ เป็นรายการที่ 22 นะครับรายการที่ 22 รายการที่ 23 เป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อเป็นรูปใบโพ นั่งเหมือน จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ด้านหลังเรียบนะครับ แต่ไม่ทราบว่าที่ไหนออกนะครับ เป็นรายการที่ 23 ครบ 23 รายการนี้องค์ละ 200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับ เป็นรายการที่ 24 เป็นประหลัดขิก แล้วก็มีลิงนะครับ ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ หล่อตันนะครับ ผมดูความยาวให้นะครับ ความยาวอยู่ที่ เกือบ 3 นิ้วครึ่งเลยนะครับ ตั้งแต่หัวยันหางนี่นะครับ ตั้งแต่หัวประหลัดขิกยันหางลิงนี่นะครับ อยู่ที่ 3 นิ้วครึ่งเลยนะครับ เป็นหล่อโลหะ ทองเหลืองหล่อตันเลยนะครับ ค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะครับ เป็นรายการที่ 24 นะครับ อันนี้เอาที่ 300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นรายการที่ 24 นะครับ ส่วนนี้เป็นรายการที่ 25 เป็นพระอะไรนี่ผมเรียกไม่ถูกนะครับ แต่ดูว่าเก่าดีนะครับเขาแพ็คมาอย่างนี้เลย มีลงรักนะครับ แต่ผมดูว่าเป็นเนื้อ ผงนะค่อนข้างเก่านะครับ ลงรักแดงนะครับ ไม่ทราบที่ว่าเป็นที่ไหนนะครับ ก็ต้องคล้ายๆสังกระจายหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ เป็นรายการที่ 25 นะครับ อันนี้ก็เอาที่ 300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ครบ 25 รายการนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ